สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมนายเอนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการตั้งเวลาปิดแอร์นะครับ เราจะมาตั้งเวลาปิดอัตโนมัตินะครับ เมื่อเราเปิดมานะครับที่รีโมทแอร์นะครับ ให้สังเกตหาคำว่า timer นะครับ พอกดไปปุ๊บ มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ หน่วยเป็นชั่วโมงเช่นเคยครับ แล้วก็จะมีคำว่า off ครับ นี่ครับ ถ้ามันดับเรากด timer นะครับ ปุ๊บ เราก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ว่าจะเอากี่ชั่วโมง สามารถตั้งเป็นชั่วโมงและครึ่งชั่วโมงได้นะครับ เพื่อนๆได้เวลาที่ต้องการแล้วนะครับ เพื่อนๆก็กด timer อีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อยครับ ทีนี้ เมื่อถึงเวลาที่กำหนดแอร์ก็จะปิดเองอัตโนมัตินะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืม Subscribe นะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก superwichai ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ